จริง Coffee Village เนี่ยมันคือการการชักชวนกันกับเพื่อนกับคนรู้จักกับคนที่ไม่รู้จักก็แล้วแต่แต่ทุกคนมีความชอบเดียวกันก็คือกาแฟ แล้วก็ความที่ทุกคนอยากทิ้งตัวตนเพื่อมาหาส่วนกลางที่มันน่ารักน่ารักร่วมกัน แล้วเราก็แค่แค่บอกว่าเรามีที่เออเราก็เลยมารวมตัวกันบอกเฮ้ยอยากจะจัดแบบเหมือน Coffee Village เล็กๆ ซึ่งมีทุกคนน่ะมาอยู่ตามบ้านของเรา มันดันเป๊ะพอดีแล้วสังเกตนะคะ ที่พักที่นี่จะไม่มีความเป็นส่วนตัวใดๆ <laughs> ทุกบ้านจะหันหน้าเข้าหากันจะเหมือนความเป็นญาติอยู่แล้ว ตั้งแต่แรกที่เราคิด เราก็เลยคิดว่าเอองั้นงั้นลองดูไหมอืมเราเราเราเชื่อว่าทุกคนมีพลังของทุกคนมา เราเพียงแค่มีที่ว่างๆ แล้วทุกคนก็จัดวางเชื่อไหมคะ ตั้งแต่วันแรกที่คิดว่าจะทำจนวันนี้ไม่เคยต้องบอกอะไรว่าอยู่ตรงไหน ไม่ต้องบอกใครว่าทำอะไร มาถึงทุกคนเอออะเอออะเอออะอะแล้วงานก็เสร็จทุกอย่างมันเหมือนแบบเออแปลกดีเหมือนกันนะ <laughs> จริง Coffee Village เนี่ยมันเกินคาดตั้งแต่ตอนคิดแล้วนะคะ ตอนแรกคิดแค่ว่าเป็นงานเล็กๆ ไม่ใหญ่แต่งตัวง่ายๆ มีแต่คนกันเองทั้งนั้นล่ะ <laughs> ก็อยากจะมีงานเหมือนเขาบ้าง ไปเดินตามงานกาแฟ อยากแบบมีร้านต่างๆเนี่ยมาออกร้านในที่ว่างๆตรงกลางจังเลย ตอนแรกไม่ได้คิดตรงส่วนของที่พักด้วยซ้ำแต่สี่คนที่คิดร่วมกันทุกคนเห็นในสิ่งที่เราตั้งใจ โดยที่เราไม่ต้องพูดสักคำอะค่ะ ก็มีเราก่อนเนอะ <laughs> ผู้ซึ่งไปเดินงานกาแฟมาหลายที่ แล้วก็มาเจอน้องกิ่งที่ Have a nice day เป็นร้านเดียวที่อยู่จังหวัดนครนายก เราก็เลยแบบเฮ้ยนี่แหละที่พึ่งของเรา ก็เลยบอกน้องกิ่ง ว่ากิ่งพี่มีที่ กิ่งมีพวก เรามาจอยกันไหม จึงเกิดการที่กิ่งโทรเรียกพี่ท็อปกาแฟมองบนกับ พี่ Lekaround เราก็ตกใจเฮ้ย เราว่ามันเป็นเรื่องของพลังที่สื่อกันได้นะ จุดประสงค์โดนตั้งไว้อย่างนี้ แต่ไม่เคยบอกกัน พอวันหนึ่งมีคนที่คิดเหมือนกัน แล้วเราบอกคำนี้มันเลยแบบ โอ้โห ขอเสียงผู้เข้าชมงานในฝั่งนี้หน่อยค่ะ ภาพรวมของงานนะคะก็ก็จะมีกาแฟเป็นหลักเนาะเครื่องมือต่างๆ ที่ทุกคนพร้อมใจกันมาอวดเลย <laughs> แล้วก็อาหารแล้วก็มีงานศิลปะ แล้วก็ของ ดี ไอ วาย ต่างๆ ก็มีการแข่งด้วยที่ถือว่าเป็นความแบบ อลังการที่เกิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเลยเถิดไปมากแล้วตอนนี้ <laughs> ความรู้สึกเหมือนจับใบดำใบแดงไหมคะ
อ๋อคล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกันเคยจับไหมคะ
เคยครับ
ได้ได้อะไรคะ
ใบแดงครับ
สุดยอดตบมือให้คนได้ใบแดงหน่อยค่ะ
ก็วันนี้มีการแข่ง สอง ประเภทก็คือประเภท brewer Cup ใช้อุปกรณ์ดริปอีกอันนึงเป็น manual espresso ครับ ทั้งสองแบบเนี่ยทำให้เราเห็นว่าในเม็ดเดียวกันเนี่ยรสชาติมันออกมาค่อนข้างจะหลากหลายฮะ ความสนุกของทั้งสองอันจริงๆไอ้ความสนุกเนี้ยมันเป็นความสนุกเดียวกันฮะทุกคนเนี้ยได้เม็ดเดียวกันได้น้ำเดียวกันจุดชี้วัดความสมบูรณ์ของการชงมันคือความพอดิบพอดีในการดึงเอารสชาติของกาแฟตัวนั้นๆออกมาสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับคนชงสำคัญสุดฮะ
อะไรที่ทำให้เราได้รับรางวัลชนะนะครับ ตอบยากเหมือนกันเนาะ <chuckles> แต่ว่ามันเป็นสไตล์กาแฟที่เราชงแล้วก็ชอบอยู่แล้วครับ เป็นการดริปกาแฟกินประจำวันในทุกๆวันของเราอยู่แล้ว ก็ใช้สูตรที่ชงเนี่ยแหละครับในการแข่ง จริงๆ สอง เดือนที่แล้วเนี่ย ผมได้ไปกินกาแฟที่ Coffee Gallery Drip ครับ แล้ววันนี้พี่เอมาเป็นกรรมการใช่ไหม ผมอยากชงกาแฟให้พี่เอกิน อยากชงกาแฟให้กรรมการที่มีความรู้ให้เขาได้ชิมกาแฟของเรา นี่คือเจตนาที่มาจากบ้านเลย
หมายเลขยี่สิบสามครับผม
ผมเป็นคนประเภทหนึ่งที่ทำกาแฟแล้วไม่ชิมนะครับ แต่พร้อมเสิร์ฟ <laughs> ก็ลองวัดใจกรรมการเลยครับทำเสิร์ฟตามที่เราเคยทำแล้วผมเป็นคนนครนายก ผมก็เลยเลือกที่จะลงสนามนี้เป็นสนามแรก แล้วด้วยความที่ว่าถูกใจกรรมการ <laughs> ก็เลยได้แชมป์ที่บ้านเราเอง
คือเราอ่ะไม่เคยเห็นการแข่งใดๆมามากนัก แต่เราเห็นว่าแบบนี่หรือการแข่งกาแฟ มีกรรมการแล้วก็ชิมชิม <laughs> ทุกคนมิตรภาพอ่ะเรานึกว่าการแข่งขันจะต้องดุเดือดแบบอืมอะไรอย่างงี้ซะอีกเหมือนทุกคนแข่งกับตัวเอง แต่คุณอยู่ข้างๆเราเฉยๆแข่งกันเสร็จก็เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยมันเหมือนเพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้เหมือนเป็นสังคมที่แบบโอ้เนี่ยหมู่บ้านจริงแหละ
การที่มีทั้งงานแข่งแล้วก็มีทั้งงานออกบูธเนี่ยมันก็เป็นการส่งเสริมให้คนทำกาแฟกับคนกินกาแฟเนี่ยได้มาเจอกันแล้วก็มันมีงานเนี้ยเราก็สังเกตว่าเวลาคนทำกาแฟกับคนกินกาแฟมาเจอกันแล้วโดยรวมๆมันคือมันสร้างสังคมที่ดีสำหรับคนดื่มและคนขายประมาณนั้นครับ
เราชอบความหารือหันที่เกิดขึ้น แล้วเราก็เห็นว่าเมื่อแต่ละคนได้มามันมีช่วงเวลาที่ยาวนานต่อการออกร้าน มีการพูดคุย มีการแสดงทัศนคติ มีมิตรภาพ มีการเชื่อมโยงกันในการเกิดงานขึ้นหนึ่งงานมันต่อยอดได้เยอะแยะเนี่ยเนี่ยคือความพิเศษที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากแบบรายได้ของแต่ละคนหรือสีสันหรืออะไรที่ที่เป็นภาพพจน์ที่มองเห็นด้วยตาเราเราเราชอบความรู้สึกแบบนี้เราเราคิดว่าทุกคนก็ต้องรู้สึกแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดอีกเดี๋ยวจัดอีกไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง <laughs> รอบหน้าก็อาทิตย์หน้า <laughs>